อั้ม พัชราภาโดนแล้ว สั่งตู้ลิ้นชักมาก่อนเห็นของจริง ไม่ตรงปกแรง เรียกได้ว่าหลายคนต้องเคยประสบปัญหาสั่งของออนไลน์มาแล้วไม่ตรงปก ซึ่งคราวนี้เป็นคิวของนางเอกตัวแม่อั้ม พัชราภา สั่งของออนไลน์แต่ไม่ตรงปก โดยทางอั้ม พัชราภา ได้สั่งตู้ลิ้นชัก 4 ชั้น มาเพื่อจะเก็บอุปกรณ์ทำสวน ปุ๋ยต่างๆ แต่พอเห็นของจริงทำเอาเจ้าตัวถึงกับหัวเราะลั่นเลยทีเดียว เพราะชั้นที่ได้มาเป็นตู้ลิ้นชักที่เล็กมาก งานนี้ต้องบอกเลยว่า ชาวเน็ตเอ็นดูหนัก อั้ม พัชราภา สั่งของได้ไม่ตรงปกอีกแล้ว โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่า แม่อั้มยังพลาด แม่อั้มผู้ไม่ประสบความสำเร็จกับการช้อปปิ้งออนไลน์ รอบที่แล้วก็เสื้อนะเอ็นดู และแล้วมันก็มาถึง มันมีอยู่จริงแม่ อั้มยังโดน สบายใจแล้วค่ะ ขนาดอั้มยังเจอนะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ